ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ກະຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງສາວຫຼາຍຄືເກົ່າຄືເດີມ. ພົບພໍ້ສາວຫຼາຍໃນມື້ນີ້ກະມາທີ່ເຮືອນຂອງນ້ອງອ້ອເນາະ, ກະບໍ່ເຄີຍມາຈັກເທື່ອ, ກະສາວນວນຊວນຊື່ນເພິ່ນພາມາ, ກະມາກັບທີມງານເຮົາຄືເກົ່າ. ຕອນນີ້ກະທາງສາວກຶມກະເຂົ້າໄປສຳພາດກ່ອນ, ສາວຫຼາຍກັບສາວຫວາງກະຊິເຂົ້າໄປນຳຫຼັງເນາະ. ຕອນນີ້ກະຢູ່ທີ່ທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາເນາະ, ເພາະວ່າເຮືອນຂອງນ້ອງອ້ອເພິ່ນກະຢູ່ທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາ. ສາວຫຼາຍກະມາເປັນຄັ້ງແລກເນາະ, ກະຍັງບໍ່ເຄີຍຮູ້ປະຫວັດຂອງເພິ່ນປານໃດເນາະ. ຖ້າວ່າເວົ້າຜິດພາດກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພເນາະ. ກະຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງໄປຊົມນຳກັນວ່າທາງຄອບຄົວຂອງນ້ອງອ້ອເພິ່ນທຸກຍາກລຳບາກສ່ຳໃດເນາະ. ແຕ່ວ່າເຮົາມາມື້ນີ້ກໍເຈີແຕ່ນ້ອງອ້ອເນາະ, ກໍຄືວ່າພໍ່ກັບແມ່ເພິ່ນບໍ່ຢູ່ ບໍ່ຮູ້ວ່າໄປໃສເນາະ. ກໍຊິໄປສອບຖາມເພິ່ນນຳກັນວ່າຊີວິດຄອບຄົວຂອງເພິ່ນເປັນຢູ່ຈັ່ງໃດເນາະ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ, ສາວຫຼາຍກໍຊິປັບເປັນກ້ອງຫຼັງ ແລ້ວກໍຊິຍ່າງເຂົ້າໄປຫານ້ອງອ້ອມເນາະ. ຕອນນີ້ກໍມາຮອດເຮືອນເຖິງຊານເປັນທີ່ລຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ, ບໍ່ຮູ້ວ່ານ້ອງອ້ອຢູ່ໃສເນາະ. ນ້ອງອ້ອເອີຍ ຍາດຂຶ້ນເຮືອນເດີ. ບັນໄດເພິ່ນກໍມີສາມຂັ້ນເນາະ. ອຶບ ປະໂທ
ເຮືອນຜູ້ດຽວບໍ່?
ສະບາຍດີນ້ອງອ້ອ.
ສະບາຍດີ.
ອ່ະ ຂະໜົມມາໃຫ້ເຈົ້າ. ນ້ອງອ້ອ ອາຍຸຈັກປີນ້ອງອ້ອ?
ອາຍຸ 9 ປີ.
9 ປີ. ຮຽນຫ້ອງ ປ.ຫຍັງແລ້ວ?
ປ.3.
ປ.3. ອ່ານອອກຢູ່ບໍ່ພາສານະ? ອັນຂຽນໜັງສືຫຍັງອ່ານໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ອ່ານໄດ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ອໍ ອ່ານໄດ້ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ຄັນວ່າປີນີ້ເດ້ ເຂົ້າ ປ.4 ບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ເຈົ້າມີພີ່ນ້ອງຈັກຄົນເນາະ? ອ້າຍເອື້ອຍນ້ອງເຈົ້ານະ ລູກແມ່ດຽວກັນນະ?
ມີສອງຄົນ.
ສອງຄົນ. ເຈົ້າເປັນລູກກົກລູກຫຼ້າ?
ລູກຫຼ້າ.
ລູກຫຼ້າ. ເຈົ້າມີອ້າຍຫຼືເອື້ອຍ?
ມີເອື້ອຍ.
ອໍ ເອື້ອຍເຈົ້າຈັກປີເອື້ອຍນະ?
19.
ໂອ້ ເປັນສາວແລ້ວເນາະ.
ຍັງຢູ່ບ້ານຢູ່ບໍ່ຕອນນີ້?
ເພິ່ນໄປໄທ.
ອໍ ເພິ່ນໄປໄທ.
ເພິ່ນກໍໄດ້ຝາກເງິນມາໃຫ້ເຈົ້າຢູ່ບໍ່?
ຝາກຢູ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ຝາກໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ເພິ່ນຍັງບໍ່ໄດ້ມີຄອບຄົວບໍ່?
ມີແລ້ວ.
ໂອ້ ມີແລ້ວເນາະ. ແຕ່ວ່າແຕ່ງງານແລ້ວເອື້ອຍເຈົ້ານະ?
ຍັງບໍ່ແຕ່ງ ຫາກໍຂໍ.
ຂໍປີນີ້?
ໂດຍ.
ອໍ ເພິ່ນກໍຄົນບ້ານດຽວກັນບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ແມ່ເຈົ້າໄປໃສມື້ນີ້ ແມ່ກັບພໍ່?
ແມ່ອອກນາ ໄປດຳນ
ไกลบ่นาเจ้า
ไกลอยู่หน่อย
โอ้
นาเจ้าหลายบ่นาเจ้า
ก็บ่หลายปานใด 10 ปลายไร่
ข้าวได้ข้าวจักสอบแต่ละปีนะ
บางเทื่อก็ได้ห้าสอบ
หึ
ห้าสอบ
แต่ละปีนะ
โดย
ปีละห้าสอบ
โดย
เพิ่นก็คือสิบ่เฮิงดอก ใส่จักหน่อยก็แล้วแหละเนาะน้องอ้อ
กุ้มกินบ่
ก็บ่กุ้ม
คือว่านาสี่ห้าไร่ข้าวห้าสอบนี่นามันบ่งามบ่
บ่งาม
อ๋อ ไร่ละสอบเนาะ
เจ้าคือบ่ไปนำเพิ่นเสียมื้อนี้
อีแม่บอกว่าให้อยู่เฮือน
อยู่เฮือน นึ่งข้าวอยู่เฮือนบ่
โดย
ตอนแรกน่ะแม่ คือแม่เจ้ามา
โดย
พี่น้องเอ้ย เพิ่นย่างไปบ่
โดย
เจ้าอยู่เฮือนนี่ เฮือนแม่เฒ่าเจ้าบ่ เฮือนไกลนี่
โดย เฮือนแม่ของพ่อ
แม่ของพ่อโอ้
เฮือนย่า
เฮือนย่าเนาะ
อ๋อ เฮือนย่าเพิ่นเนาะ ใกล้ๆ เฮือนนี่กะ เจ้าเฮ็ดเวียกหยังแหน่เป็น นึ่งข้าวนึ่งน้ำ ตักน้ำเป็นบ่
เป็น
อันนี้คือเฮือนของเจ้าบ่นี่นะ
โดย
เฮือนเพิ่นก็สิประมาณนี้เนาะ เฮือนครัวอยู่ไส เฮือนครัวน่ะ นี่บ่
เฮือนครัวอยู่นั่นแหละ
อยู่นี่
โดย
คือเห็นเพิ่นเอาเสามาซอยบ่
โดย
ไผเอามาซอย
ลุงเหิม
เสาเจ้าบ่อะนะ
โดย
เอามาแต่เหิงบ่ คือมื้อใด
เอามาแต่เหิง
ฮอดปีกายนี่บ่ หรือปีนี้
มากับปีนี้
อ๋อ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เข้ามาอีกบ่
ก็บ่ฮู้ว่าสิมื้อใดสิได้ย่อเนาะ เฮือนเจ้าเนาะ
โดย
ช่วงนี้ยูทูบเบอร์ก็มาหาน้องอ้อหลายคนอยู่บ่
ก็มาหลายอยู่หน่อยหนึ่ง
หลาย
มาหลายอยู่เนาะ หึ
หลายอยู่หน่อยหนึ่งเพิ่นว่า
ก็ประมาณแต่ละมื้อน่ะมีอยู่บ่ หรือว่าแล้วแต่บางมื้อ
แล้วแต่บางมื้อ บางเทื่อเพิ่นก็มา บางเทื่อเพิ่นก็บ่มา
น้องอ้อเพิ่นก็สิเว้าค่อย ก็สิบ่ค่อยได้ยินเนาะ เพราะว่าเฮาก็บ่มีไมค์เนาะ เว้าดังๆ หน่อยหนึ่งเด้อ
โดย
<laughs> กินข้าวเช้ากับหยังมื้อนี้
กินกับปลากระป๋อง
โอ้ ปลากระป๋อง กินคนเดียวเจ้านะ
โดย
ตอนเจ้ากินนี่พ่อแม่ไปนาแล้วบ่
ไปแล้ว
อ๋อ ไปแล้วเนาะ
เฮือนเจ้ายังขาดหยังแน่เจ้านะ
ยังขาดทรายแห่ยัง
ขาดทรายแห่
ดินบล็อก
บล็อก ทรายแห่บล็อก
กระเบื้องก็ยังบ่ได้เนาะ
คือว่าที่หลักๆ นี่คือหาก็ได้แต่เสาแม่นบ่
โดย
อ๋อ นอกนั้นขาดทุกอย่าง
โดย
ยังหาก็ได้แต่เสาเนาะ แม่เจ้าจักปีแม่เจ้านะ
40
40 พ่อเด้ซะ
พ่อ 38
โอ้ ก็บ่เฒ่าปานใดเนาะ ผู้ดี ผู้ดีเฮ็ดผู้ดีสร้างเนาะ สว่าง คนกำลังเฮ็ดกำลังสร้าง
โอ้ แม่น้องอ้อสิอายุหลายกว่าพ่อเนาะ
โดย
แม่ 40 พ่อ 38
แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดนาเจ้านี่มีรถไถบ่ หรือว่าเอาหยังไถ
เอารถไถของย่
อ๋อ แต่ว่าบ่มีแบบเพิ่นบ่ให้เฮ็ดนาคนอื่นบ่ แบบใกล้กันแบบเขาปะไฮ่ปะนาบ่มีบ่
ก็มีอยู่
แต่คือบ่เฮ็ด
ก็บ่ฮู้นำแม่
อ๋อเนาะ เพราะว่าน้องเพิ่นก็ตอบบ่ถูกเนาะ เพราะว่ามันต้องถามแม่เพิ่นเนาะ เรื่องนี้เนาะ
แม่นเพิ่นบ่มีเงินทุนซื้อน้ำมันก็มี
โดย
แล้วก็ซื้อปุ๋ยซื้อหยังเนาะน้องอ้อเนาะ
เจ้าใช้แบบว่ายืมรถไถย่าเจ้าไถ
โดย
ก็คือว่าได้เนาะ สว่างนา 3-4 ไร่ 2 มื้อ 3 มื้อก็แล้วเนาะ
แม่น
เพราะว่าข้าวหาสอบเนาะ น้องเพิ่นว่า
โดย
บัดนี้ข้าวหาสอบมันบ่กุ้มกินนี่เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ก็ไปยืมนำป้า
แต่ละปีนะ
โดย
ยืมแล้วเวลายืมแล้วก็เบิดเลยจ้ะ เพิ่นให้ยืมจนว่าฮอดขวบดำนาบ่ หรือว่าจั่งใด
ยืมแล้ว แล้วก็ยามเรามีข้าวก็ใช้เพิ่น
เจ้าสิเอานำไสมี ปีหนึ่งมันก็หาสอบหนึ่ง
เราก็บ่รู้
แม่กับพ่อเจ้าได้สาบยามแล้งยามหยังเพิ่นหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังอยู่บ่
เลาบ่ได้เฮ็ด
เลาเป็นหยังคือบ่เฮ็ด
เพราะเลาเจ็บแอว
พ่อเจ้านะ
โดย
เลาเป็นโรคหยังอะน่ะ
เราก็บ่รู้คือกัน
เลาเจ็บแต่โดนบ่ หรือว่าหากะเจ็บ
เจ็บแต่โดนแล้ว
เลาเคยไปกวดอยู่บ่
บ่เคย บ่มีเงินไป
เจ็บแอวแต่ใดมา
โดย
อ๋อ เลาก็เลยเฮ็ดเวียกหนักบ่ได้
โดย
อ๋อ แต่คือว่าน้องอ้อเพิ่นบอกว่า ยืมข้าวกิน เวลามีก็ใช้ อันนี้ก็คงสิยากเนาะ ว่ามีจั่งใช้ เพราะว่า
แม่น
ข้าวเพิ่นเองก็แต่ละปีก็ได้ห้าสอบเนาะ คือว่าปีหนึ่งก็เพื่อสิ แต่สิเบิดเดือนหนึ่งก็ยังยากเนาะ เพื่อสิเบิดปีเนาะ สว่าง
แม่น
แต่เพิ่นสิเอามาใช้ เอานำไสมาใช้บัดนี้
หาสอบหน้าหาให้แม่นบ่น้องอ้อน้องอ้อเนาะแม่นน้องอ้อ
โดย
ไฮ่ละสอบเนาะอ๋อ
ให้สอบ
แล้วเคยซื้อข้าวกินบ่
บ่เคย
มีแต่หาใส่ยืมเอา
โดย
เอ้า ยืมเอาแล้วเพิ่นเอาไสมาแทนเนาะ สว่าง <laughs>
แม่เจ้าก็บ่ได้หาทำงานหยังเลยบ่
บ่
ยามไร่ยามนานี่แม่เจ้าเคยหาหยังขายหรือว่าไปรับจ้างบ่
เพียงแต่เอาหมากกล้วยไปขาย
มีสวนกล้วยบ่
มี
แต่ว่าได้ขายเรื่อยอยู่บ่ หรือว่าโดนๆ จั่งขาย
โดนโดนขายเทื่อหนึ่ง
กล้วยก็บ่หลายเนาะ ก็เพื่อมันสิสุก
โดย
แม่เจ้าเป็นคนบ้านนี้บ่นะ
เลาเป็นคนหลวงพระบาง
โอ้
แขวงเมืองน้ำบาก
โอ
ว้าโธ่
้ แล้วเจ้าบ่อยากเมืออยู่นำแม่เฒ่าเจ้าบ่
ไกลแท้เนาะ
แม่เฒ่าตายแล้วกับพ่อเฒ่า
อันหลวงพระบาง
โดย
โอ้ จั่งพ้อน้องอ้อจึงหน้าตางามเนาะ เป็นหลานหลวงพระบางนี่เอง
คือเอื้อยเจ้าผู้ใหญ่นั่นเพิ่นเป็นลูกพ่อเดียวกันบ่กับเจ้า
ลูกคนละพ่อ
อ๋อ นึกว่าพ่อเดียวกันเนาะ แม่เจ้านี่เคยมีแต่งงานสองเทื่อแม่นบ่
โดย
อ๋อ
คือเพิ่นมาเอากับพ่อน้องอ้อนี่มันได้แต่น้องอ้อคนเดียวเนาะ
โดย
แต่เจ้าบ่คิดอยากเมือแบบบ้านแม่เฒ่าเจ้าเด้ บ่มีไร่มีนาบ่ จั่งบ่เมือ
บ่มี
อ๋อ ก็เลยมาอยู่นำผัว
โดย
มาอยู่นำผัวก็พอส่ำนี้เนาะ มานำผัวก็ได้นาหาไร่เนาะ
โดย โดย
ชีวิตคนเฮาเนาะพี่น้อง
ນາຫຍ້າເຈົ້າກະຫຼາຍຢູ່ບໍ່ ນາຫຍ້າເຈົ້າ ອັນເພິ່ນປັນໃຫ້ພໍ່ເຈົ້ານະ?
ກໍບໍ່ຫຼາຍປານໃດ.
ກະເບິດເທົ່າ 5 ໄຮ່ນະບໍ່ ຊາວເບິດແລ້ວນະ?
ໂດຍ.
ຄືວ່າ
ຍັງຢູ່ບໍ່ແມ່ຍ່າ?
ຍັງ.
ກະຄືຊິບໍ່ຫຼາຍປານໃດເນາະ ສະຫວ່າງເບິດປີ ມີແຕ່ 5 ໄຮ່ ກໍຄືວ່າດິນດອນນີ້ ຄືວ່າເບິດຊາວເບິດເທົ່ານັ້ນເນາະ.
ໂດຍ.
ລາວມີລູກຈັກຄົນຍ່າເຈົ້ານະ?
ມີສາມຄົນ.
ສາມຄົນ ນາລາວກໍຊິມີ 15 ໄຮ່ເນາະ ປັນຜູ້ 5 ໄຮ່.
ເພິ່ນໄປນາບໍ່ມື້ນີ້?
ໂດຍ.
ເຈົ້າຢູ່ເຮືອນທຸກມື້ບໍ່?
ໂດຍ.
ມ່ວນບໍ່ຢູ່ເຮືອນຄົນດຽວນີ້?
ກໍບໍ່ມ່ວນປານໃດ.
ແລ້ວເຈົ້າໄດ້ໄປຫຼິ້ນນຳໝູ່ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ໄປ.
ຄືບໍ່ໄປ ບໍ່ມີໝູ່?
ບາງເທື່ອໝູ່ເຂົາກໍໄປອອກນາຫຍັງ ມື້ນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ໄປຫຼິ້ນນຳເຂົາ.
ແຕ່ວ່າເຈົ້ານີ້ບໍ່ເຄີຍອອກນານຳແມ່?
ເຄີຍ ມື້ວານນີ້ອອກນານຳແມ່ ອອກໄປລູກກ້າ.
ໂອ້
ໂອ້ ລູກກ້າກໍເປັນໄດ້ຈັກມັດມື້ວານນີ້ນະ?
ມື້ວານນີ້ໄດ້ມັດດຽວ.
ກ້າເຈົ້າຕາໃຫຍ່ບໍ່?
ຕາໃຫຍ່.
ພໍຢູ່ບໍ່? ພໍຢູ່ເນາະ.
ເປັນ.
ເປັນ. ລ້າງຖ້ວຍລ້າງບ່ວງກໍສະອາດຢູ່ບໍ່?
ສະອາດ.
ເຈົ້າມີຫ້ອງນ້ຳໃຊ້ບໍ່?
ບໍ່ມີ.
ໂອ້ເນາະ.
ແຕ່ນ້ຳໃຊ້ຂອງເຈົ້ານີ້ເອົາຢູ່ໃສຊະ?
ຕັກຢູ່ເຮືອນປ້າ.
ອໍ ໃຊ້ເຮືອນປ້ານະ. ໂອ້ ຜູ້ຫຼັງຫັ້ນບໍ່? ຫຼັງໂຕງາມຫຼືຫຼັງໂຕໃດ?
ຫຼັງໂຕນະ.
ປ້າຈະບໍ່
ໂຕບລັອກນີ້.
ບໍ່ແມ່ນ.
ເຮືອນໃກ້.
ອໍ ເພິ່ນກໍໃຫ້ໄປໃຊ້ນ້ຳນຳເພິ່ນ.
ໂດຍ.
ເຮືອນຫາ
ແລ້ວໄຟເດ້ຊະ?
ໄຟຕໍ່ເອົານຳຍ່າ.
ຕໍ່ນຳຍ່າ. ເພິ່ນໃຫ້ເສຍເດືອນຈັກພັນຕໍ່ຄ່າໄຟນີ້?
ເສຍປະມານເດືອນໜຶ່ງ 40 ຫຼື 90 ນີ້.
ໂອ້ ຄືແພງແທ້ໄຟຕໍ່ກະ. ເຈົ້າໃຊ້ ເຈົ້າມີຕູ້ເຢັນບໍ່?
ບໍ່ມີ.
ເຈົ້າເຮັດຫຍັງແດ່ຢູ່ໃຊ້ເຮືອນເຈົ້າໄຟນະ? ມີໂທລະທັດ ພັດລົມ ມີຫຍັງແດ່?
ບໍ່ມີໂທລະທັດ.
ມີແຕ່ເປີດຕອນແລງກິນເຂົ້ານະ. ໂດຍ. ຄືແພງແທ້ເດືອນ 90.
ແມ່ນ 9,000 ບໍ່ນ້ອງອ້ອ ຈຳບໍ່ໄດ້ໄປຈ້ະ. ວ່າຕິຊິແພງແທ້ ຈົນຊິຮອດແສນ.
ສອງເຮືອນ ຫຼືວ່າປ່ຽນກັນເສຍບໍ່? ເດືອນນີ້ຄົນນີ້ເສຍ ເດືອນນັ້ນຄົນນັ້ນເສຍບໍ່? ໃຊ້ສອງເຮືອນ.
ໂດຍ.
ອໍ ຄັນວ່າຫານກັນເສຍມັນກໍຊິແພງໂພດເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ເພິ່ນສະຫຼັບກັນເສຍເດ້ສະຫວ່າງ ເດືອນນີ້ໃຫ້ທາງເຮືອນຍ່ານ້ອງອ້ອເສຍ ເດືອນໜ້າແມ່ນ້ອງອ້ອເສຍເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ເຮົາມາມື້ນີ້ກໍບໍ່ເຫັນໜ້າເຫັນຕາແມ່ນ້ອງອ້ອກັບພໍ່ນ້ອງອ້ອເນາະ ບໍ່ຮູ້ເພິ່ນໄປໃສ ອັນບໍ່ຮູ້ເພິ່ນຊິມາຈັກໂມງບໍ່ນາງ?
ປະມານຄ່ຳ.
ມາຄ່ຳ ແຕ່ວ່າມື້ເຊົ້ານີ້ເພິ່ນໄປແຕ່ເຊົ້າບໍ່?
ໂດຍ.
ຝົນຕົກກໍໄປແຕ່ເຊົ້າເນາະ.
ປ້າບໍ່ຄືອາເຈົ້າ?
ອາ.
ອາ ເພິ່ນຄືບໍ່ໄປນາ?
ເພິ່ນຢູ່ ເພິ່ນຢູ່ເຮືອນເບິ່ງລູກເພິ່ນ.
ເວລາກິນເຂົ້າເພິ່ນກໍຊວນເຈົ້າໄປກິນນຳຢູ່ບໍ່?
ບໍ່.
ອ້າວ ຄືບໍ່ຊວນ?
ເພາະວ່າລາວບໍ່ໄດ້ຊວນລາວກິນເຂົ້າ.
ແຕ່ໃດມາບໍ່ ຫຼືວ່າ?
ໂດຍ.
ເວລາລູກຫຼານຢູ່ຈັ່ງຊີ້ ເພິ່ນເຄີຍເອີ້ນຖາມເອີ້ນຫຍັງບໍ່?
ກໍຖາມຢູ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ຖາມໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າເຈົ້າກັບລູກຂອງເພິ່ນເດ້ ເປັນໝູ່ກັນ ຫຼິ້ນນຳກັນຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ.
ອັນນີ້ບໍ່ເຮືອນຄົວນ້ອງອ້ອນະ?
ໂດຍ.
ເບິ່ງ ຊິມາເບິ່ງເຮືອນຄົວເດີ. ເຮືອນຂອງເພິ່ນກະ
ເອົານຳເຮືອນຍ່າເນາະ ວ່າລ້າງຖ້ວຍລ້າງບ່ວງ.
ມັນມີສອງຫ້ອງບໍ່ນາງອ້ອ? ຂັ້ນຫ້ອງບໍ່ນີ້? ຫ້ອງນັ້ນເປັນຫ້ອງຫຍັງຊະ?
ຫ້ອງນີ້ເປັນຫ້ອງໄວ້ເຄື່ອງ.
ອໍ ເຮັດສອງຫ້ອງເນາະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍເປັນໄຟເນາະ ໄຟເພິ່ນທີ່ຕໍ່ຈາກເຮືອນຍ່າ.
ຊື້ມາກິນເອງ. ອໍ
ນ້ອງອ້ອ
ຊື້ມາກິນເອງ.
ເຮືອນຄົວເຈົ້າຢູ່ນີ້ ໃຊ້ສະເຕົາເດ້ຊະ.
ເຮືອນນ້ອງອ້ອກໍໄດ້.
ໂອ້ ອັນນີ້ເປັນຫ້ອງ ໂອ້ຍ ຢູ່ພີ້ບໍ່ຊະ? ເອົາໄວ້ນີ້ເລີຍບໍ່ ອັນເວລາເຮັດຢູ່ເຮັດກິນ ເຮັດຢູ່ ເວລາເຮັດກິນໄປອອກເຮັດຢູ່ໃສນະ?
ເຮັດຢູ່ນອກ.
ແລ້ວເວລາເຈົ້າຫິວອອກ ຫິວເຂົ້າ ມັນບໍ່ຮ້ອນບໍ່ເຕົານະ?
ຖ້າໄຟມັນເບິດກໍຈັ່ງຍໍເຂົ້າມາ.
ອັນນັ້ນກໍມີ ຄືບໍ່ເຮັດຢູ່ນີ້ເລີຍນາງ?
ໃສ່ຫຼາຍປານນັ້ນພຸ້ນ.
ຄືວ່າອັນນີ້ເຮັດເປັນເຮືອນຄົວເລີຍ ເປັນຫຍັງບ່ອນນີ້?
ໃສ່ໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງ
ໄດ້ ວ່າໄຟໄໝ້ເຮືອນ.
ບໍ່ແລ້ວກໍບໍ່ເຈົ້າເຮັດໝໍ້ຫຍັງຊະນີ້?
ໄດ້ໝໍ້ກໍບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ມັນລົງມັນກໍໄດ້.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ນຶກອາຫານວ່າງ <laughs> ບໍ່ຄິດວ່າຖ້າເພິ່ນເປີດນີ້ ປະຕູປ່ອງຢ້ຽມລະບາຍອອກນີ້ເນາະ ກໍຄິດວ່າຊິບໍ່ຮ້ອນອົບອ້າວເນາະ ແຕ່ວ່າເພິ່ນກໍເຮັດເປັນຫ້ອງເກັບເຄື່ອງ. ອັນນີ້ຈະເປັນຫ້ອງນອນເນາະ.
ຫ້ອງນ້ອງອ້ອ.
ຖ້ວຍບ່ວງຄືວ່າເບິດເທົ່ານັ້ນບໍ່?
ໂດຍ.
ອໍ
ຂ້ອຍຢ້ານຄົນຂີ້ລັກຂຶ້ນມາເອົາບໍ່ ຈະເຂົ້າໄປໄວ້ໃນຫ້ອງ.
ບໍ່ຮູ້.
ຮະ?
ເວລາເຈົ້ານອນກາງຄືນນີ້
ໄປໄວ້ພຸ້ນແນ່
ບັນໄດນີ້ເຈົ້າດຶງຂຶ້ນບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ດຶງ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ປະແບບນີ້ເລີຍ.
ເພິ່ນເອົາໝໍ້ແຫ້ງເຕະກະໂປກເຂົ້າມາໄວ້ໃນຫ້ອງນີ້ເນາະ.
ຝາເຮືອນຝາຊານເພິ່ນກະເນາະພີ່ນ້ອງ.
ຫາເຮືອນລູກ.
ມັນເປັນຫຍັງຄືດຸ ມັນຄືບໍ່ຄ້ານ?
ມັນເປັນຫ້ອງ ມັນເປັນປ່ອງບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງ.
ເຈົ້າເຮັດຫຍັງຫັ້ນນະໄສ?
ປ່ອງບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງ ອັນນີ້ອີ່ພໍ່ເອົາໄມ້ມາສານໄວ້. ດຽວນີ້ແຫຼະ ອີ່ພໍ່ເອົາໄມ້ມາອັດໄວ້.
ໃຜເຈາະນະ ໃຜມາຈົກນະ?
ກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນ.
ເປັນແຕ່ດົນບໍ່?
ໂດຍ.
ເສົາເຮືອນເຈົ້າມີຈັກເສົານ້ອງ?
ປະມານສີ່ເສົາ.
ຫຶ?
ບໍ່ແມ່ນ
ນັບເບິ່ງດູຫາ ສອງ ສີ່
15 ເສົາ.
ໃສ ຢູ່ໃສແດ່?
ຢູ່ຕົວນີ້.
ອັນນັ້ນກໍແມ່ນຂອງເຈົ້າບໍ່?
ແມ່ນ.
ໂອ້ 15 ເສົາ. ໂອ້ ອັນດິນອັນນີ້ແມ່ນດິນຂອງເຈົ້າເບິດບໍ່ຄະ ບໍລິເວນນີ້?
ໂດຍ.
ຫຼືວ່າເພິ່ນໃຫ້ປຸກແຕ່ສ່ຳເຮືອນນີ້?
ເພິ່ນໃຫ້ປຸກແຕ່ສ່ຳເຮືອນສ່ຳນີ້.
ລະວັງຕົກເດີ.
ໄປ ເຂົ້າໄປໃນພຸ້ນ. กะสิบ่รบกวนน้องอ้อเพิ่นเนาะ
น้องอ้อโตเฮือนบ่เป็นเด้เนาะ
นี่บ่ ก็เจ้ากินข้าวกับต้มหมี่บ่นี่ กินเช้านี้ อ๋อ กะสิบ่รบกวนเพิ่นเนาะ กะสิให้ทางสาวนวลชวนชื่นมาหาน้องอ้อเด้อ มื้อนี้ก็มากับสาวนวล เจ้าเคยมาแล้ว จื่อลาวบ่สาวนวลน่ะ
จื่อ
กะสิให้แม่นวลเข้ามาหาเด้อบัดนี้เด้อ ทางสาวหลายเด้อนี่เด้อ โดย กะสิได้ขอโตกลับก่อน หรือว่ามื้อหน้ามื้อในมีโอกาสกะสิมาหาน้องอ้ออีก โดย สบายดีก่อน
สบายดี
โดย สบายดี กะสิประมาณนี้เนาะ ทางครอบครัวเฮือนซานของน้องอ้อเนาะ กะเฮามามื้อนี้กะบ่พบพ่อบ่พบแม่ของเพิ่นเนาะ เฮือนซานเพิ่นกะสิประมาณนี้เนาะ กะได้แต่เสาเนาะ ที่ว่าได้เนาะ อย่างอื่นกะยังบ่มี เสาเฮือนเสาซานเพิ่นกะปาดตะลุ่มตะล่างเพิ่นเนาะ น้ำบวมพี่น้อง น้ำบวม ข้างเฮือนเพิ่นเนาะ ทางเฮือนทางซานของน้องอ้อเพิ่นเนาะ กะหลังบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง กะฝากระจาดเนาะ กะใกล้สิลงแล้วพี่น้องเนาะ เพราะว่าปลวกกะกินเสาเฮือนเสาซานของเพิ่นพู้นเนาะ เพิ่นกะได้มาทาบเนาะ หรือว่าทามเอาไว้เนาะ เอาไม้น้อยมาตอกเพิ่มเนาะ เพราะว่าเพิ่นย้านมันหักเนาะพี่น้อง อู้ พี่เนาะ เสาเฮือนเสาซานของเพิ่น เสาเฮือนของเพิ่นกะมี 15 เสาเนาะ น้องอ้อว่าเนาะ มื้อนี้กะคือว่ามาเจอแต่น้องอ้อเนาะ ทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นก็ไปดำไฮ่ดำนา กะคงสิบ่ดนดอกเนาะ เพราะว่านาเพิ่นกะมี 3-4 ไฮ่ กะได้ข้าว 4-5 สอบเนาะ ทางน้องอ้อเพิ่นเว้า อันนี้กะยังบ่ฮู้ว่า เฮากะยังบ่แน่ใจเนาะ เพราะว่าน้องอ้อเพิ่นกะเด็กน้อยเนาะ เฮากะยังบ่ได้ฟังจากปากของแม่ของเพิ่นเนาะ กะ FC บางท่านกะอาจสิเคยเห็นในคลิปคนอื่นแล้วเนาะ แต่ว่าสาวหลายก็มาเป็นมื้อแรก อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นประตูทางข้างหัวเฮือนของเพิ่นเนาะ เป็นป่องเยี่ยม อันนั้นก็จะเป็นเพิ่นเฮ็ดคั่นห้องเลยพี่น้องเอ้ย คั่นห้องเนาะ ห้องตัวนั้นก็เพิ่นเอาไว้เก็บเครื่องเพิ่นหรือว่าจั่งใดเนาะ ก็ยังบ่มีอีหยัง มีเตา มีกระโตก มีเด็กน้อยเนาะ แต่ว่าห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอน โอ้ บรรยากาศคักเนาะพี่น้อง แบบธรรมชาติสุดๆ เลยเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็เลยเปิดประตูโป่งเยี่ยมไว้ทางหลังเนาะ เฮาก็ลงมาอยู่ลุ่มแล้วเนาะพี่น้อง ทางเฮือนทางซานของน้องอ้อเพิ่นก็เนาะ ป้า เสาเฮือนเพิ่นก็ได้เอาก้อนหินมาหมุนไว้เนาะ หินมาหมุนไว้เนาะ ถ้าว่าฝนตกน้ำแฮงน้ำเซาะนี่ก็คงสิแบบเจิ่นเนาะพี่น้อง เพราะว่าเบิ่งจากทรงมานี่เพิ่นค้ำไว้เนาะ เสาเฮือนเสาซานของเพิ่น ກະຊິປະມານນີ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ສາວຫຼາຍກໍຈະຂໍປິດຄລິບກ່ອນເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນທີ່ເສຍສະຫຼະເວລາອັນມີຄ່າເຂົ້າມາເບິ່ງຄລິບສາວຫຼາຍແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ. ວ່າສາວຫຼາຍເວົ້າຜິດ ສາວຫຼາຍກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວຫຼາຍແດ່ເດີ ເພື່ອໃຫ້ສາວຫຼາຍມີກຳລັງໃຈເຮັດຄລິບ. ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີ.